รวมทุกไอเดียเด็ดเทคนิคโดนวิถีเกษตรตัวจริงที่ทำแล้วรวย ไม่ต้องมีที่เยอะไม่ต้องทุนหนาขอแค่ใจพร้อมลุย อยากเริ่มอยากรุ่งอย่าพลาดเกษตรเงินล้านเปลี่ยนดินให้เป็นเงินเปลี่ยนความฝันให้เป็นจริง
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านนะครับ ทาง YouTube prd เจ็ด Podcast รายการที่จะพาคุณก้าวไปข้างหน้าในโลกของเกษตรกรรมยุคใหม่ รายการที่จะไม่ใช่เพียงแค่พูดถึงเรื่องดินน้ำปุ๋ยหรือว่าพืชผล แต่เราจะพูดถึงหัวใจของการทำการเกษตรครับ ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ความหวังและการลงมือทำอย่างจริงจังครับ โดยเฉพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาจุดเริ่มต้น และต้องการแนวคิด เทคนิค แรงบันดาลใจ เพื่อให้การเริ่มต้นบนเส้นทางสายเกษตรนี้ เป็นไปอย่างมั่นใจและก็มีทิศทาง เราเชื่อว่าการเกษตรในวันนี้ไม่ใช่เรื่องของการปลูกเพื่อขาย แต่เป็นการสร้างคุณค่าทั้งต่อคนปลูก ต่อผู้บริโภคครับ เพราะในแต่ละเมล็ดพันธุ์ที่หว่านลงดิน มักจะมีเรื่องราวในแต่ละผลผลิตที่เติบโตขึ้นมา มีความพยายาม มีความรู้ แล้วก็มีประสบการณ์ซ่อนอยู่ครับ นอกจากนี้รายการของเรายังจะมอบความรู้ที่ใช้ได้จริง ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการผลิต การจัดการปัญหาโรคพืชแมลง หรือภัยธรรมชาติ รวมถึงการวางแผนด้านการตลาด การใช้เทคโนโลยี และการต่อยอดผลิตภัณฑ์ให้มีมูลค่าเพิ่ม และหลักพิชิตเงินล้านจากการทำการเกษตรครับ และหากพูดถึงการจัดทรงพุ่มของทุเรียน ก็คงเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากต่อการเจริญเติบโตและผลผลิต รวมไปถึงวิธีที่ใช้ในการจัดการทรงพุ่มทุเรียนในแบบต่างๆ และช่วงเวลาที่เหมาะสมในการตัดแต่งกิ่ง เพราะหากเราไม่มีความรู้เหล่านี้ ก็อาจจะทำให้เรานั้นไม่ได้ผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพ และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการทำทุเรียนครับคุณผู้ฟัง นั่นก็คือการออกดอกติดผลของทุเรียน ซึ่งวันนี้เราจะได้รู้กันว่าปัจจัยใดบ้างที่ส่งผลต่อการออกดอกของทุเรียน เรามีวิธีอย่างไรที่ช่วยให้ทุเรียนออกดอกติดผลได้อย่างสมบูรณ์ วันนี้เราพาไปพูดคุยกันกับคุณธีรพัฒน์อุ่นใจ ที่ปรึกษาสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออก เกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
ครับผมธีรพัฒน์อุ่นใจครับเกษตรกร จังหวัดจันทบุรี เป็นผู้ปลูกทุเรียนแล้วก็ ในอดีตก็เป็นตำแหน่งนายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกปัจจุบันเป็นที่ปรึกษา นายกสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกนะครับอดีตผลงานที่ผ่านมาก็ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาบัญชีฟาร์ม แล้วก็รางวัลที่สองก็คือ รางวัลเมื่อปี หกพัน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติสาขาอาชีพทำสวนครับ สำหรับทุเรียนนะครับมันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับถ้า ถ้าเราไม่มีการตัดแต่งอะไรพวกนี้ครับมันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆมันจะทำให้มีการ บริหารจัดการยากเรื่องของต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นนะครับในปัจจุบันเนี่ย เราก็จะมีการ เขาเรียกว่าตัดแต่งทรงพุ่ม ถ้าอายุอายุตั้งแต่หกปีเจ็ดปีขึ้นไปเนี่ยถ้าอายุสูงเกินแปดเมตรหรือสูงเกินสิบเมตรเนี่ยเราจะทอดยอดลงมาเหลือประมาณสักหกเมตรนะครับแล้วก็ตัดแต่งรอบทรงพุ่มเพื่อให้มัน จัดการบริหารได้ง่ายหนึ่งก็เพื่อลดลดเรื่องโรคและแมลงนะครับแล้วสองเรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องของการประหยัดค่าแรงงานก็ไม่ว่าจะเป็นการพ่นยาก็ดีการโยง โยงกิ่งก็ดีการโยงลูกก็ดี นะครับอันนี้ก็จะทำให้ลดต้นทุนในเรื่องนี้ได้ครับซึ่งปัจจุบันเนี่ย ชาวสวนจะนิยมทำกันมาก ปกตินี่ก็คือสามปี สามปีนะครับเราจะมีการตัดแต่ง ทรงพุ่มสักครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันสูงเกินนะครับอันนี้ก็ อย่างที่บอกเมื่อกี้มันเป็นการบริหารจัดการที่ เพื่อการลดต้นทุนแล้วก็ป้องกันเรื่องของโรคและแมลงได้ด้วยนะครับมันจะทำให้มีการจัดการได้ง่ายอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักที่ชาวสวนปัจจุบันทำครับ ข้อดีก็มีลักษณะประมาณนี้นะครับแล้วก็ การทำทุเรียนสมัยใหม่นะครับ เราจะไม่ได้ยอมทำให้ต้นสูง เพราะมันเปลืองค่าแรงงานแล้วก็มันอันตรายด้วยครับก็ก็อย่างนี้ครับก็คือหลังจากที่เราเก็บ เกี่ยวผลผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อันดับแรกก็คือเกี่ยวแขนงข้างในออกหมดเลยแล้วก็เก็บกิ่งเชือกอะไรพวกนั้นที่เราโยงมาจะออกให้หมด แล้วทีนี้ถ้าพุ่มใหญ่เกินไปสูงเกินไปเราก็จะตัดแต่งรอบเลยนะครับเราเราใช้ปัจจุบันนี้มันมีเรื่องของใช้แรงงานคนอย่างเดียว นะครับขึ้นตัดยอดแล้วก็อยู่บนยอด อ่าดูว่า เราจะทำให้เป็นวงกลมแล้วก็คลิป คลิปปลายยอดกิ่งที่มันเกินออกมาหรือมันไม่ได้ตำแหน่งเราก็จะเอาออกให้หมดนะครับเราจะทุกวันนี้เราจะทำเป็นทรงดอกเห็ด หรือทรงกลมๆครับเพื่อหนึ่งเพื่อเกิดความสวยงามด้วยนะครับแล้วก็แสงสว่างส่องได้ทั่วถึงด้วยโดยยังไม่มีเครื่องจักร ที่จะเข้ามานะครับแต่ถ้าต่างประเทศเนี่ยมันมีเครื่องจักรเข้ามาเพื่อเรื่องของการตัดแต่งอะไรพวกนี้แต่ในทีนี้ว่าเครื่องจักรมันมีราคาแพงเกินไปซึ่งเกษตรกรในแต่ละสวนแต่ละรายเราคงอ่าไม่มี เขาเรียกยังไม่มีปัจจัยพอที่จะเอาเอามาแล้วมันไม่คุ้ม คุ้มทุน ที่จะลงทุนในเรื่องเรื่องอย่างนั้นครับ จริงๆอ่ะหลังจากการเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถตัดแต่งได้เลย นะครับตัดแต่งเสร็จเรียบร้อยเราก็จะพ่นยาลาป้องกันการติดเชื้อ นะครับโรคเข้าลำลายต้นเราจะป้องฉีดยาป้องกันก็เรียกว่าล้างต้นนะถ้าถ้าภาษาชาวสวนนะครับช่วยช่วยได้เยอะครับช่วยได้เยอะหนึ่งเพราะว่ากิ่งมันโป่งมันโล่ง เพราะว่าไอ้ความชื้นสะสมเนี่ยโรคมันชอบ นะครับโรคมันชอบมากมันจะทำให้เกิดโรคได้ง่ายแต่ถ้าเราตัดแต่งกิ่งโล่งเนี่ยแดดส่องทั่วถึงกิ่งเนี่ยหนึ่งจะทำให้ต้นไม้แข็งแรงด้วยนะครับแล้วก็เรื่องโรคไอ้ฟิวก็ดีโรคท็อปอะไรก็ดีที่มันอยู่ในดินอะไรพวกนี้เมื่อแดดส่องเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆครับส่วนสุดท้ายเราสามารถที่จะป้องกันได้ ในอนาคตถ้าเรามันตัดแต่งกิ่งแล้วก็ทำให้แดดส่องทั่วถึงครับมันไม่เป็นแหล่งสะสมเชื้อโรคครับ ไม่มีการตัดแต่งนะหนึ่งหนอนเจาะลำต้นเข้าแน่นอน สองรากเน่าโคนดิน เย่งโคนต้นโรคๆเนี่ยรากเน่าโคนดินเกิดสามตอนนี้โรคในปัจจุบันและโรคหน้าฝนเนี่ยครับถ้าไม่มีตัดแต่งกิ่งที่เหมาะสมและแดดส่องไม่ทั่วถึงฟิวซาเรียมลงครับถ้าฟิวซาเรียมลงจนเกิดสปอร์เนี่ยมันสามารถลามได้ทั้งทั้งสวนเลย นะครับไฟทอปธอร่าก็เหมือนกันครับแต่ถ้า มันต้นไหนเป็นแล้วนะต้องรีบรักษาหรือไม่ก็ค่อนเผาทำลายทิ้งเลย อย่างเงี้ยมันจะถ้ามันป้องกันการลุกลามได้ นะถ้าเราตัดแต่งกิ่งแล้วเนี่ยมันจะลดได้เยอะนะถ้าเราไม่ตัดแต่งหรือปล่อยมันทึบเหมือนเดิมแดดส่องไม่ทั่วถึงรับรองครับเกิดแน่ๆครับ หน้ายิ่งหน้าฝนเนี่ยโรคเกิดง่ายครับไฟทอปธอร่าก็ดีฟิวซาเรียมก็ดีราสีชมพูอะไรพวกนี้ครับเกิดขึ้น ครับอะไรอย่างพ่ออย่างยิ่งแมลงนะเป็นแหล่งสะสมแมลงครับเพลี้ยไฟก็ดีไรแดงก็ดีครับ ตามกิ่งก้านหนอนเจาะต้นเกิดขึ้นได้เยอะครับ
พักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามรับฟังรายการเกษตรเงินล้านจากทาง YouTube prd เจ็ด Podcast กันต่อครับ
คุณกำลังฟัง prd เจ็ด Podcast
กลับเข้าสู่รายการเกษตรเงินล้านทาง YouTube prd เจ็ด Podcast ช่วงนี้พาคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันต่อกับคุณธีรพัฒน์อุ่นใจที่ปรึกษาสมาพันธ์ชาวสวนทุเรียนไทยภาคตะวันออกเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
คือจริงๆอ่ะเรื่องของ การออกทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ยมันต้องมีการสะสะสมอาหารที่เพียงพอ นะครับคือจริงๆถ้าหลังจากที่ตัดแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อย เราก็สามารถสะสมอาหารตั้งแต่ใบชุดที่สองเป็นต้นไปเนี่ยเราก็สะสมอาหารทั้งทางดินและทางใบครับพอแล้วปัจจุบันเนี่ยมันมีปัจจัยเข้ามาเสริมเพื่อที่จะบังคับให้ทุเรียน สร้างความเครียดเพื่อให้ออกดอกได้ครับพวกมีสารแพคโคเข้ามาช่วยนะครับก็จะทำให้ ยับยั้งยอดอ่อนแล้วก็ทำให้ทุเรียนเครียดแล้วจะไม่เกิดการออกดอกอันนี้โดยวิธีสมัยใหม่นะครับแต่จริงๆแล้วทุเรียนจะออกดอกได้เนี่ยถ้าสะสมอาหารดีกระทบอากาศแล้ง เย็นหรือว่าอากาศหนาวเข้ามาอย่างเงี้ยกระทบมาไหมมันสามารถที่จะออกดอกได้ครับถ้ามีการสะสมอาหารเพียงพอครับแต่ถ้าสะสมอาหารไม่เพียงพอหรืออาหารในต้นไม่เพียงพอมันก็จะออกดอกปะปลาย หมายความว่าดอกเขาเรียกว่าภาษาชาวสวนเรียกว่าดอกไม่พอต้นครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันต้องมีการจัดการเรื่องเรื่องธาตุอาหารด้วยครับ อย่างปัจจุบันเนี่ยฝนมันยังชุกอยู่ แนวฝนชุกอยู่อย่างเงี้ยมันจะสิ่งที่สิ่งที่เราจะได้คือใบอ่อน นะครับต่อให้สะสมอาหารมาเยอะถ้าฝนตกตลอดอย่างเงี้ย อาหารนะก็จะถูกใช้ไปการพัฒนาใบอ่อนแต่ถ้านะครับถ้าฝนแล้งปุ๊บเนี่ยอย่างเช่นตุลาเนี่ยถ้ามันแล้ง ช่วงที่กันยาสิงหากันยาเราสะสมอาหารพอตุลาเข้าแล้งปุ๊บเนี่ยลมหนาวเข้ามาเนี่ย สามารถออกดอกได้เลยเพราะอาหารพอแล้ว อย่างเงี้ยมันทำให้ออกดอกได้ง่าย อันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยเลยครับเป็นปัจจัยความสำคัญเลยหนึ่งเรื่องอากาศสองเรื่องความเครียดของต้นไม้ นะครับ สามารถทำให้ทุเรียนออกดอกได้ครับถ้าสะสมอาหารให้พร้อมก่อนแล้ว เรามีปัจจัยตัวหนึ่งที่จะช่วยให้ทุเรียนออกดอกพอต้นก็คือสร้างความเครียดโดยการใช้สารแพโคไบโซนไปยับยั้งจิบเบอเรลลินปลายยอด เพื่อไม่ให้มันแตกใบเมื่อไม่ไม่แตกใบมันก็จะเปลี่ยนพลังงาน มาเป็นแป้งและน้ำตาลใต้ดวงกิ่งแล้วก็พอเข้าอากาศมันก็สามารถที่ออกเป็นเป็นดอกได้ครับ โดยการใช้สารแพโคไบโซนครับ ปัญหาเรื่องการติดผลเนี่ยถ้าถ้ามันติดผลมาแล้ว ปัญหาที่จะทำให้การติดผล ก็มีอาหารไม่ขาดเติมอาหารมันเติมอาหารต่อเนื่อง แล้วก็อย่าทำให้ทุเรียนเกิดการแตกใบอ่อนถ้าแตกใบอ่อนเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสลัดไม่ว่าดอกไม่ลูก เป็นลูกเป็นดอกก็ดีช่วงดอกก็ดีเป็นช่วงหางแย้หรือลูกอ่อนก็ดีเนี่ยถ้าแตกใบอ่อนขึ้นมาเนี่ยมันก็ สามารถทำให้หลุดลดหลุดร่วงได้ นะครับหลุดร่วงได้เลย บางทีหมดต้นก็มีนะครับอากาศหนาวจัดก็สามารถร่วงได้เลยฝนเยอะๆก็สามารถร่วงได้เลยเพราะฉะนั้นอาหารต้องคอยเติมตลอดเวลาครับอย่างทั้งทางใบนะครับทางใบแล้วก็อาหารที่ดอกที่ผลเลย อันนี้ก็สามารถลดการหลุดร่วงได้และจะทำให้การ การติดผลได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาช่วงดอกบานนะก็ต้องมีตัวช่วยคือช่วยการปัดดอกด้วยจะทำให้การผสมเกสรได้ดีและสามารถติดลูกได้ดีครับปกติเนี่ยการการตัดแต่งลูกเนี่ยสำคัญเลยครับ ถ้าเราไว้ลูกเยอะโดยที่ไม่มีการตัดแต่งหรือว่าไว้ลูกเกินกำลังของต้นเนี่ยมันก็จะมีการ หนึ่งนอกจากมันจะสลัดเองแล้วนะครับสองที่มันเหลือรอดมันจะทำให้ลูกไม่สมบูรณ์ก็เรียกว่าปิดเปรี้ยวโพไม่เต็ม แล้วไปทำให้กลายเป็นตกสายเยอะมันทำให้ไม่ได้ราคา เกษตรกรเลยก็ต้องมาตัดแต่งช่วงตั้งแต่ผลอ่อนเช่น ช่วงไข่นกกระทาตัดแต่งไปรอบนึงสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ไปคัดอีกทีลูกไข่ไก่ แล้วรอบสุดท้ายก็จะเป็นช่วงที่ลูกไข่ห่านช่วงที่ก่อนโยงครับ อันเนี้ย เพื่อให้คัดเอาลูกที่สมบูรณ์ที่สุดทรงสวยที่สุดไว้ นะครับแล้วก็บำรุงรักษาต่อไปและมันจะทำให้ ทุเรียนมีคุณภาพเรื่องรูปทรงแล้วก็ บำรุงรักษาได้ง่ายและที่สำคัญคือจะทำให้ได้ราคาด้วยครับ คืออย่างนี้ครับทุเรียนนะบ้านปัจจุบันนะถ้าถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาแต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการปลูกกันเยอะเกือบทั่วทุกภาคของประเทศแล้ว นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้มือใหม่หรือผู้ปลูกทุเรียนใหม่ๆกังวลเออเออเขาเรียก ทำใจนิดนึงนะครับเพราะว่าอนาคตเนี่ยคู่แข่งเยอะไม่ว่าจะทั้งตลาดภายในและต่างประเทศเนี่ย ที่สำคัญที่สุดก็คือทำใจเรื่องของปัจจัยที่จะเข้ามาภายนอกอย่างเช่นกลไกทางการตลาดเรื่องราคาเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ นะครับแต่การจัดการบริหารจัดการสวนเราเนี่ยเราสามารถที่ทำเองได้แต่ที่สำคัญครับต่อไปในอนาคตเนี่ย เราจะต้องเน้นเรื่องของการลดต้นทุนให้ได้มากที่สุด นอกจากนอกจากการจัดการแล้วนะครับเรื่องลดต้นทุนครับถ้าเรา ทุ่ม เรื่องของต้นทุนลงไปมากเท่าไหร่นะ เรื่องรับปัจจัยภายนอกที่เราควบคุมไม่ได้เรื่องของการตลาดเนี่ยมันจะทำให้บางครั้งเขาเรียกว่าเสมอตัวหรือขาดทุนหรือกำไรน้อยเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ครับเพราะฉะนั้นต้องทำใจเรื่องนี้เลยครับปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ต้องต้องเป็นสิ่งที่น่าห่วงในอนาคตนะครับผมถือว่าว่า ถ้าทำสวนแล้วต้องทำใจครับ ต้องทำใจนอกจากมีใจรักแล้วต้องทำใจเรื่องนี้ด้วยปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ครับคือการทำทุเรียนคุณภาพมันเริ่มต้นที่ตัวเกษตรกรเองนะครับนอกจากใส่ใจเรื่องของการจัดการแปลงให้ถูกต้องตามระบบ จี พี แล้วนะครับเราเรื่องของการพัฒนารูปทรงเรื่องธาตุอาหารก็มาจัดการ นะครับแล้วก็ ที่สำคัญที่สุด อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือเรื่องของการลดต้นทุน นะครับเรา ลดต้นทุนการ ตัดแต่งไว้ผล ที่ที่ให้รูปทรงที่ดีมันจะทำให้มีราคา นะอันนี้ก็คือจะทำให้เกิดทุเรียนคุณภาพได้ถ้าทำทุเรียนแล้วต้องทำตามระบบ จี พี ที่กรมวิชาการกำหนดนะครับอันนี้จะได้ทุเรียนคุณภาพครับ
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองของเกษตรกรที่ทำสวนทุเรียนมาอย่างยาวนาน จะเห็นว่ามีเทคนิคมีเคล็ดลับต่างๆนะครับที่ออกมาถ่ายทอดให้กับคุณผู้ฟังในวันนี้ ซึ่งจะได้นำข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อไปครับ รวมไปถึงมุมมองของทุเรียนนะครับในอนาคตที่จะเกิดขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นเพียงอีกหนึ่งมุมมองเท่านั้น ที่สะท้อนให้เห็นว่าเราทุกคนต้องใส่ใจในการทำทุเรียนให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทำในเรื่องของคุณภาพแล้วก็การแข่งขัน เพราะในอนาคตยังมีอีกหลายประเทศนะครับที่กำลังทำการแข่งขันในเรื่องของตลาดทุเรียนครับ ติดตามได้ทุกสัปดาห์ทาง YouTube prd7podcast กับสาระดีๆที่เข้าถึงง่าย เล่าเรื่องจากคนทำจริง และมองอนาคตด้วยความหวัง ที่นี่คือเกษตรเงินล้าน ก้าวใหม่ของเกษตรกรไทยที่ใครก็เริ่มต้นได้ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ ผมปานชัยสารการผู้ดำเนินรายการ ลาคุณฟังไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการต่างๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย ทาง YouTube prd7podcast
และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์
สวทชลบุรี เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทระยอง เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทจันทบุรี เก้าสิบจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
สวทตราด เก้าสิบสองจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์
และสวทสระแก้ว หนึ่งร้อยสามจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์
เรื่องดีๆ มีทุกวัน
แค่ฟัง prd7podcast